Glow plus wellness โดยคุณสหวัสส์ ภักดีมงคลโรจน์ และคุณบีน้ำทิพย์ จงรัชตวิบูลย์ ได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และพร้อมเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ BrightonGrandHotelPattaya ซึ่งทางคลินิกเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแบบครบวงจร ตอบโจทย์ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรที่มีคุณภาพ พร้อมให้บริการด้วยกลยุทธ์การตลาดที่ทันสมัย เพื่อสร้างการเติบโตให้ธุรกิจและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศอีกด้วย
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าก็ ค่อนข้างเตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะว่าเราจะมี Grand Opening นะคะก็แต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนแบบ run ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนจะถึงวันงานก็เครียดเหมือนกันเพราะอยากให้มันออกมา smooth ที่สุดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาทำข่าววันนี้นะคะยังไงฝาก Glow Plus Wellness แล้วก็โรงแรม Brighton Grand Hotel นะคะ จริงๆแล้วให้พี่ฟลุ๊กเล่า เหมือนตอนที่อยู่บนเวที
ครับก็คือ
ค่ะ
ตั้งแต่โควิด -19 นะฮะที่โรงแรมไบรตันก็มีส่วนร่วมดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะฮะตั้งแต่เป็น State Quarantine แล้วก็มาเป็น Hospital นะฮะ ทีนี้พอเราทำมาได้สักประมาณ 2 ปีเนี่ยเราก็เห็นศักยภาพนะฮะของแพทย์ไทยนะฮะทีมแพทย์ไทยแล้วก็การบริการแบบอบอุ่นแล้วก็มีมาตรฐานของโรงแรมเราก็เลยพยายามที่จะ combine 2 จุดแข็งตรงนี้แล้วก็นำเสนอเป็นแพ็กเกจแบบท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะฮะเพื่อที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศนะฮะ attract ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวไทยนะครับก็เลยเป็นที่มาครับ
มี IV drip นะคะก็คือจริงๆเราจะต้องมีการตรวจสภาพร่างกายก่อนว่าคนไหนต้องการ
อืม
ทำทรีทเมนต์ตัวไหนบ้างก่อนที่เราจะทำทรีทเมนต์แต่ละตัวนะคะเราต้องตรวจก่อนแล้วก็มี IV drip มี chamber นะคะมี ice bathing นะคะมี MPT Ultra Former นะคะมีAqua Skin ดูแลเรื่องผิวเกี่ยวกับ anti aging นะคะ โอ้เยอะมากเลย <laughs> คือแล้ว IV drip ก็คือแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะเป็นแบบ personalized healthcare นะคะคือมีความเข้าใจโดยง่ายดายเพราะว่าจริงๆเราอยู่ในวงการเราทำมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อา
ถ้าพูดถึงตอนนั้นยังไม่ wellness ยังไม่รู้เลยว่า
อะไร
มาจากตรงไหนอะไรยังไงคือเราทำตั้งแต่แบบเข้าวงการเราก็ต้องดูแลผิวพรรณอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ
อืมทำไมถึงเลือกเป็นที่นี่ครับผม
เพราะว่าเรามีสถานที่ที่อำนวยความสะดวกค่ะแล้วก็บวกกับเรา มันเหมือนเราเป็นพรหมลิขิตอะค่ะคือเหมือนเราได้เจอทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แล้วคุยกันแล้วเหมือนแบบ คุยกันไม่นานแล้วมันคลิกเลย แล้วมันเหมือนแบบว่ามันมี solution ไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความเห็นที่ตรงกัน แล้วก็การทำแพ็กเกจหรืออะไรต่างๆเงี้ยมันแบบเราอยากจะ ทำตรงนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศอื่นๆ หรือว่าแม้แต่คนไทยด้วยกันที่มาจากกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทำไมถึงเป็นที่นี่เพราะว่าบีคิดว่าสถานที่พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวแสงสีเสียงซึ่งครบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเรามี wellness ด้วยคือมันเหมือนแบบเราเอาความคิดเราเข้าไปใส่อะค่ะ คืออย่างเวลาบีไปต่างประเทศ บีก็อยากไปทำที่อื่นๆ แต่บางทีถ้าเกิดมันใช้เวลานานไป เราก็อาจจะแบบ เสียเวลาไปเที่ยวในประเทศในเมืองอื่นๆที่น่าสนใจอะไรเงี้ย แต่ของเรานี่คือแบบใช้เวลาแค่แบบไม่นานนะคะ
อืม
2 วัน 1 คืนก็สามารถทำได้แล้ว แล้วสามารถคุณจะไปเที่ยวต่อที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆก็ปรึกษากันเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราทำด้วยกันด้วยอะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบว่าแชร์ไอเดียกันค่ะ
แล้วหลัง soft opening ไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างคะที่มาถึง
ดีมากๆเลยค่ะก็จริงๆก็มีเริ่มมีลูกค้ามีผู้ที่มาใช้บริการก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่ายังไงเราก็ยังต้องการอีกมาเรื่อยๆได้เลยค่ะ สามารถมาพักที่นี่แล้วก็มาทำ wellness ได้ ทำ wellness เสร็จปุ๊บสามารถไปเที่ยวต่อได้ในเมือง
อืม
อืม
พัทยา ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองพัทยาก็มีเยอะแยะมากมาย
จะขยายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับตอนนี้
ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
อืม
มีแน่นอน
คือเราก็มองการตลาดเป็นหลักอะนะฮะคือธุรกิจถ้าจะไปได้เนี่ยก็ต้องมีลูกค้าใช่ไหมฮะเราก็เลยพยายามที่จะทำร่วมมือกับพันธมิตรทางการค้านะฮะบริษัททัวร์ต่างๆที่จะนำพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาแล้วแพ็กเกจของเราเนี่ยก็เป็นแบบราคาจับต้องได้นะฮะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานคืออย่าง ลูกค้าส่วนมากที่มาไทยเนี่ยเขาอยากท่องเที่ยวอยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากเปิดประสบการณ์ใหม่แต่สมมุติมีเวลาสัก1-2ชั่วโมงในโรงแรมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ one stop service convenient ไม่ต้องไปโรงพยาบาลฮะไม่ต้องไปสถานที่อื่นๆก็คือครบจบในที่เดียวเลยฮะครับ
อืม
ฮะลูกค้าคนไทยก็สนใจนะฮะเพราะว่าพัทยาเนี่ยอย่างช่วง weekend เนี่ยกลุ่ม Family ที่เป็นครอบครัวเนี่ยก็มานะฮะซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวตามกิจกรรมของเขานะฮะแต่ว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่เนี่ยบางทีก็มากับ ปู่ย่าตายายท่านก็สามารถมีแพ็กเกจที่เสริมสุขภาพได้ไม่เถียงครับไม่เถียงเลยครับ
ไม่เถียงค่ะ ไม่เถียงค่ะส่วนใหญ่จะแบบว่าเราสายกลางอะค่ะ คือจะไม่
อืม
ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าสิ่งที่พี่เขาพูดมีเหตุผลไหม
อืม
แล้วบีพูดมีเหตุผลไหมอะไรอย่างเงี้ยเราฟังเหตุผลกันมากกว่า
อืม
อืม
เอาจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากทำ
เออเออ
เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากทำอะไร เรารู้ว่าเราต้องการอะไร หนึ่งเราต้องการความแบบสุขภาพดีแน่นอนจากข้างในสู่ข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรที่เราอยากลองอย่าง chamber อย่างเงี้ยเราก็
อืม
นอนทุกวันได้เลยอะ <laughs> ตื่นเช้ามาอะลงไปนอนใน
อืม
chamber ได้เลย เติมออกซิเจนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็น
อืม
drip วิตามินอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสูตรที่แบบว่าคุยกับหมอว่าเราต้องเติมอะไรบ้างก็ drip เลย
อืม
รู้สึกไหมคะว่าหน้าผ่องขึ้น
อ่า
ผอมลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้จริงๆค่ะ
บีชงมาเองนะพี่ไม่คิดไปตรงนั้นเลยจริง
จะทำคอร์สแต่งงานเหรอ
เขาบอกว่าเดือนของบีอะค่ะเดี๋ยวไปเช็คดูแล้วกันว่าเดือนอะไรก็น่าจะไป search Google ได้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเดือนที่รุ่งค่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็แล้วแต่ก็รุ่งค่ะ
เปิดธุรกิจก็รุ่งเปิดเรื่องหัวใจรุ่งไหมคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบ เราเป็นเหมือนแบบทำงานด้วยกันแล้วก็มีอะไรก็คือปรึกษากันตลอดนะคะคือการที่เราแบบทะเลาะกันก็คือเรื่องงานนี่คือน้อยมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนที่มีเหตุผลทั้งคู่อะค่ะแล้วเราไม่เอาความแบบ ความโมโหหรือความอะไรมาแบบหรือความส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมายุ่งเกี่ยวกับงานเลยไม่มีค่ะ
จริงๆตัดสินใจยาก
ไม่ยากค่ะไม่ยากเลยค่ะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะมีเหตุผลดีทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการเอารัดเอาเปรียบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็ต่างคนต่างทำงานในด้านของตัวเองค่ะ
เก่งไหมคะ เก่งไหมคะกับการยืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้
เขาเก่งแน่นอนค่ะ
มากครับ
ไม่แล้วคุณฟลุ๊กก็คือยืนมืออย่างนี้ตลอดเวลา
<laughs> ครับ
แอบถามความรู้สึกได้ไหม
เขาเกรงแน่นอน
ฮะ
เหมือนอยู่ต่อหน้าสื่อ
ก็กล้องมันเยอะมากเลยไม่เคยเจอกล้องเยอะขนาดนี้เลย
ครั้งแรก
ไม่ชินไม่ชิน
<laughs> ไม่ชินใช่ครับ
วันนี้ต้องแต่งหน้ายังแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะแต่งยังไงจริงๆอ่ะไม่ได้ปิดบังเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเหมือนแบบเราไม่ได้ต้องการที่จะมา show off ว่าแบบเรายังไงอะไรยังไงแต่ว่าวันนี้มันเป็นในส่วนของเรื่องของงานแล้วก็ตามมารยาทเนอะเราก็ต้องออกมาพูดเกี่ยวกับงานที่เราทำวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเรากำลังทำงานอะไรกันอยู่อะไรแค่นี้เองค่ะแล้วก็ ลดงานล้วนๆค่ะ จริงๆคือนอกจากเราเป็นนักแสดงด้วยเราก็อยากมีธุรกิจอย่างอื่นซึ่งจริงๆบีทำเยอะมากเลยนะคะถ้าเห็นในโซเชียลของบีนะคะบีทำเกี่ยวกับครีมมาเจนเต้นะคะก็ยังไงไปฝากดูได้ใน Shopee Lazada ได้นะคะส่วนจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นก็ลองมาหาข้อมูลกันดูหรือว่า DM มาถามบีก็ได้สามารถตอบได้นะคะแล้วก็มีตัวครีมทาหน้าไบเซนเต้เป็นเซรั่มกับครีมนะคะซึ่งช่วยในเรื่องริ้วรอยซึ่งเราก็จะขายที่ Wellness นี้ด้วยค่ะขายใน Shopee Lazada เหมือนกันค่ะ